พ่อครับพอดีว่าผมเพิ่งได้ดาบ lightsaber มาใหม่อะครับพ่อพอดีมีตัวอะไรที่แบบแข็งแกร่งแข็งแกร่งให้ผมฆ่าหรือจัดการไหมครับพ่อแถวนี้ไม่ค่อยมีเลยนะครับพ่อมีแต่หมาครับพ่อผมก็เลยเบื่อแล้วอะผมอยากจะฆ่าพวกแบบว่าตัวแข็งแกร่งแข็งแกร่งบ้างอะ ตัวที่แข็งแกร่งแข็งแกร่งเหรอเพราะว่าน่าจะเป็นไททันหกสิบเมตรนะลูกลูกลองไปดูที่หลังบ้านเราสิน่าจะมีนะลูกนะหลายตัวเลยล่ะเพราะว่า โอเคครับพ่อขอบคุณครับพ่อเดี๋ยวผมจะรีบกลับมานะครับพ่อผมขอไปเล่นกับมันก่อนไปดีกว่าไปดีกว่า ในที่สุดก็ถึงสนามหญ้าหลังบ้านของฉันสักทีเออมันก็อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยพ่อเคยเล่าให้ฉันฟังเหมือนกันนะเกี่ยวกับไททันหกสิบเมตรฉันก็อยากจะรู้ว่ามีจริงหรือเปล่า โอ้เสียงเมื่อกี้มันเสียงอะไรเนอะฉันว่าน่าจะเป็นเสียงเครื่องตัดหญ้าของพ่อฉันนะฉันก็อยากจะไปดูเหมือนกันว่ามันเสียงอะไรนะเดี๋ยวฉันหันหลังไปดูก่อนนะเฮ้ยใช่บอกว่าเครื่องตัดหญ้าไหมขอดูชัดๆดิเฮ้ยเหี้ยนี่มันไททันโอ้ยตกใจเฮ้ยตกใจหัวใจจะวาย โอ้โหไททันตัวใหญ่ไปไหนเนี่ยหกสิบเมตรแล้วเนี่ยโอ้โห my god shit โอ้ shit พ่อฉันบอกว่าเวลาจะจัดการไททันให้จัดการที่แผงคอของไททันงั้นฉันก็จะจัดการที่แผงคอของไททันแต่ฉันจะบินไปฟืบบินไปแล้ว นี่คือ jetpack ที่แม่ฉันซื้อให้อะเนาะ เฮ้ยมันจะตบมันจะตบหลบได้หลบได้ไม่ได้กินฉันหรอกนะเจ้าไททันหลบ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 เฮ้ยเจ้าเจ้าหลบหลบมีมีกลมีเล่ห์กลนี่นี่นี่เป็นไงโอ้โหสุดยอดสุดยอดเป็นไงโอ้โหดูขอดูหน้าตามันหน่อยสิมีฟันด้วยพระเจ้าเว้ยโอ้โหเหมือนร่างกายมนุษย์เลยนะเนี่ยเฮ้ยฉันหลบได้ฉันหลบได้ไม่ได้กินไม่ได้กินปล่อยไอควันเหรอนั่นน่ะโอ้โหโอ้โหจุบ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 ไปข้างหลังแล้วโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เออนั่นแหละจุดศูนย์กลางของมันที่พ่อฉันเคยว่าไว้ฟังนั่นแหละโอเคเข้าไปแทงมันเข้าไปแทงแทงแทงเอาไม่ไม่ถึงไม่ถึงเจ้ยเอ้ยแทงแทงแทงเจ้ยเจ้ยแทงแทงเอ้ยตายแน่ตายแน่มันตายแน่เอ้ยตายแน่เอ้ยโอ้เออเออบอกว่ามันจะตายนะขอร้องแหละนี่ฉันแทงมันสิบรอบปะเนี่ยเออตายได้ดีเถอะเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ยฉันฆ่ามันได้อุ้ยในที่สุดไททันก็หายไปจากโลกนี้แล้วโอ้ในที่สุดฉันก็ชนะแล้วโอ้กลับบ้านดีกว่าสบายใจแล้วไปเล่าให้พ่อฟังด้วยว่าฉันเป็นตำนานฉันฆ่าไททันได้โอ้โหสุดยอดไปเลย โอเคนะผมท่านผู้ชมครับเรามาดูตัวเต็มๆของไททันหกสิบเมตรกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับว่าตัวมันทำมาจากอะไรและทำมันยังไงนะผมนะโอเคครับไปดูกันเลยนะครับผมนะซึ่งตัวของมันนะผมนะทำมาจากตู้คอนเทนเนอร์นะผมนะส่วนท้องของมันก็ทำมาจากแผ่นหินนั่นเองนะครับผมนะส่วนมือของมันนะผมก็ทำมาจากที่ข้างถนนนะผมนะเราไปดูหน้าของมันดีกว่านะผมนะว่าจะหลอนขนาดไหนนะผมนะซึ่งตาของมันนะผมนะทำมาจากนาฬิกานั่นเองนะผมนะน่ากลัวมากนะผมนะพอมาติดแบบนี้นะผมนะซึ่งแก้วของมันก็ทำมาจากบันไดที่ตีลังกานั่นเองนะผมนะส่วนหัวของมันก็ทำมาจากแผ่นหินนะผมท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราไม่มีหัวกลมๆนะผมนะเราเอาเป็นแผ่นหินแทนนะผมนะ โอเคนะผมท่านผู้ชมครับส่วนฟันของมันผมจะใช้เป็นแผ่นหินเล็กสองอันนะผมนะท่านผู้ชมครับเพื่อความสมจริงนั่นเองนะผมนะถ้าใช้แผ่นเดียวมันจะเหมือนมีฟันยื่นออกมาข้างเดียวนะผมนะท่านผู้ชมครับแบบว่ามันจะเหมือนแบบว่าพิการฟันนั่นเองนะผมนะ
Notice me.
My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.
ท่านผู้ชมว่าตัวมันใหญ่ไม่ใหญ่ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์กันได้นะผมท่านผู้ชมครับ